สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดออนไลน์ครับ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดออนไลน์ของพี่รองครับวันนี้พี่รองมาแนะนำ ถ้าเพื่อนๆอยากขายสินค้าครับฝากร้านใต้เพจของพี่รองได้เลยครับวันนี้พี่รองมาแนะนำขนมสาคูครับที่ผลิตมาจากต้นสาคูแท้ครับที่ หนึ่งเดียวในโลกครับที่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นสาคูที่ผลิตมาจากต้นสาคู ต้นสาคูครับเป็นพืชชนิดหนึ่งของภาคใต้ครับถือว่าจากบ้านพี่รองเองเลยครับ ผลิตมาจากต้นสาคูสดๆกันเลยครับ ต้นสาคูนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับเป็นต้นไม้นะครับต้นสาคูเป็นพืชชนิดหนึ่งครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งครับซึ่งหลายคนไม่เคยเห็นนะครับมันมี เฉพาะภาคใต้เท่านั้นครับที่อื่นไม่มีครับ ซึ่ง สาคูของพี่รองขายนะครับ ผลิตมาจากต้นสาคู กลิ่นของเขาจะหอมครับแต่วิธีตำวิธีกวนก็แตกต่างจากเพราะว่ามันสุกง่ายนะครับขนมที่สาคูพี่รองขายครับมันจะสุกง่ายครับเป็นกัน เพื่อนๆรู้จักไหมครับขนมสาคูที่ผลิตมาจากต้นสาคูนะครับวันนี้พี่รองอยู่ในโรงงานนะครับ เวลาทำงานด้วยครับแต่พี่รองออกมาขายสินค้าครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้พี่รองออกมาขายได้ครับ พี่รองขายขนมสาคูครับขนมที่ผลิตมาจากต้นสาคูแท้ กิโลละ ปกติแล้วพี่รองขายกิโลละ300 บาทครับแต่ว่าวันนี้สำหรับไลฟ์นี้เป็นไลฟ์พิเศษครับพี่รอง ไลฟ์พิเศษครับ ลดเหลือ200 บาทครับ แต่ว่าบวกค่าส่งอีกประมาณ45 บาทเท่ากับ245 บาทครับ ส่งทั่วประเทศครับเดี๋ยวพี่รองเอาสินค้ามาให้ดูนะครับใจเย็นๆนะครับพี่รองเอาสินค้ามาให้ดูครับ สักครู่นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ขนมนะครับนี่หมอนครับพี่รองขายหมอนด้วย อันนี้ไม่ใช่ขนมนะครับนี่หมอนครับ นี่ครับ เม็ดสาคูที่ผลิตมาจากต้นสาคูแท้ครับเป็นพืชของภาคใต้บ้านของพี่รองครับจากพัทลุงครับ ซึ่ง1 กิโลปกติแล้วพี่รองขาย300 บาทครับ แต่ตอนนี้ไลฟ์นี้ไลฟ์พิเศษครับพี่รองขาย200 บาทครับบวกค่าส่งอีก45 บาทพี่รองคิดตามความจริงกันเลยครับ บวกค่าส่งเป็น45 บาทก็เป็น245 บาทครับ รับส่งทั่วประเทศนะครับซึ่งเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าครับ วิธีกวนขนมสาคูต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะครับต้มน้ำร้อนให้เดือดครับแล้วค่อยๆโปรยหรือว่าค่อยๆโปรยลงไปเป็น ไอ้รอบๆหม้อนะครับแล้วมือหนึ่งก็ กวนไปวนไปครับไม่ถ้าเราใส่อย่างนี้ทีเดียวนะครับมันจะเป็นก้อนมันจะทำให้ เสียของครับเพราะนั้นเวลากวนนะครับพี่รองแนะนำครับ ค่อยๆค่อยๆเทลงไปทีละหน่อยนะครับเทลงไปรอบๆหม้อแล้วอีกมือหนึ่งก็กวนวนไปครับ ซึ่งรสชาติของเขาจะหอมหวานนะครับ ใส่ มะพร้าวลงไปสักหน่อยนะครับใส่มะพร้าวหรือว่าใส่เครื่องข้าวโพดหรืออะไรทำนองนี้ก็ได้ครับ ซึ่งพี่รองขายมาได้สักพักแล้วครับที่จริงเนี่ย พี่รองขายช่วงโควิดครับช่วงนั้น น้องสาวเป็นคนเอามาครับเพราะว่าตอนนั้นร้านของน้องสาวน้องสาวปิดทำร้าน เสริมสวยครับแต่ว่าร้านเสริมสวยโดนปิดช่วงโควิดครับน้องสาวเลยหันมาผลิต ขนมสาคูที่พี่รองถืออยู่ตอนนี้ครับพี่รองเลยช่วยน้องสาวขายนะครับ ซึ่ง เรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาหาพี่รองได้เลยครับเบอร์โทร 0870102713 นะครับนี่เบอร์โทร ไอ้นี้ครับหมอนใบนี้ครับเพื่อนของพี่รองฝากขายครับ หมอนเพื่อสุขภาพจากยโสธรครับ เพื่อนของพี่รองฝากขายนะครับพี่รองไม่ได้ ไลฟ์ให้น้องก็นานและหลายวันแล้วครับเพราะพี่รอง ปกติแล้วพี่รองจะขาย พี่รองจากแบรนด์นพเก้าด้วยครับเพราะพี่รองอยู่ในแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ครับ ตอนนี้แต่วันนี้พี่รองมาในเพจ ตลาดนัดออนไลน์ของพี่รองครับพี่รองอยากจะขายสินค้าบ้านๆบ้างครับสินค้า โอท็อปครับเพื่อส่งเสริมครับ เพื่อส่งเสริมคนในชนบทครับ หมอนใบนี้ครับทำในหมู่บ้านเป็นกลุ่มแม่บ้านผลิตครับ พี่รองเป็นคนสนับสนุนให้คนไทยทั่วประเทศครับมีรายได้ครับจากกลุ่มแม่บ้านเอง แล้วก็กลุ่มชุมชนต่างๆครับอย่างสาคูนี่ก็เป็นของกลุ่มแม่บ้านเหมือนกันครับเพราะว่าเป็น ทำแบบบ้านๆนะครับพี่รอง อยากสนับสนุนคนไทยในชนบทครับให้มีรายได้โดยการไม่ต้องออกมา เข้าเมืองหลวงครับหรือว่าเข้าเมืองเพื่อมาหาอานตำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากฝากขายก็ ฝากร้านใต้ร้านพี่รองได้นะครับพี่รองออกมาไลฟ์บ่อยๆครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพี่รองออกมาไลฟ์ทาง หน้าเฟซส่วนตัวครับเพราะพี่รองอยู่ในแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ครับแบรนด์ที่ ผลิตชาสมุนไพรเพื่อชาเพื่อสุขภาพครับเดี๋ยวพี่รองเล่า เรื่องแบรนด์นพ เรื่องแบรนด์ให้ฟังดีกว่าครับเรื่องชาสมุนไพรของพี่รองดีกว่าครับแต่ว่าอาจารย์ไม่ใช่ของพี่รองครับที่พี่รองขายอยู่เจ้าของแบรนด์ชื่อครูพิพรครับครูพิพรชนิตาแดงวิจัยครับแต่วันนี้พี่รองไม่ได้เอาสินค้ามา สินค้าอยู่ในรถหน้าโรงงานครับ พี่รองไม่ได้เอาเข้ามาในโรงงานด้วยครับ ชาสมุนไพรที่พี่รองขายครับเรียกว่าชา เป็นสมุนไพรที่ผลิตมาจากสมุนไพรถึง9ชนิดด้วยกันนะครับ มี2อย่างครับกล่องสีเขียวครับเป็นชาสมุนไพร ฤทธิ์เย็นครับ ผลิตมาจากสมุนไพรล้วนๆครับอีกกล่องหนึ่งครับเป็นกล่องสีเหลืองเป็นชาแคปซูลครับ ซึ่งหลายคนมองว่ายาครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ยาครับ ครูพิพรครับ ผลิตมา จดทะเบียนครับเป็นอาหารเสริมไม่ใช่เป็นยาครับหรือว่าเป็นชาครับ ซึ่ง2กล่องนี้ครับ ชาแคปนะครับเป็นชาริดร้อนครับส่วนชาชงเป็นชาริดเย็นครับวันนี้พี่รองไม่มีสินค้าตัวโชว์เลยครับ ชา2กล่องนี้ครับเขาช่วยปรับความสมดุลให้ร่างกายครับปรับสมดุลยังไงครับหมายความว่าคนเราครับปรับธาตุนั่นเองครับ ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคนเรา มีธาตุน้ำธาตุไฟครับในตัวเรานะครับที่ว่า เมื่อไหร่ครับ ธาตุน้ำกับธาตุไฟครับ มันทำงานสมบูรณ์กันครับ เมื่อธาตุสองอย่างเนี้ยครับทำงานสมบูรณ์กันครับหรือว่าสมดุลกันครับจะทำให้ร่างกายของเราครับ ไอ้เลือดลมของเราไหลเวียนได้ดีครับ เมื่อเลือดลมไหลเวียนกันได้ดีครับคุณจะไม่เป็น ความดันคุณจะไม่หน้ามืดคุณจะไม่เป็นไมเกรนครับ เพราะว่าลมนะครับ ลมนะเป็นตัวชี้ชะตาของคนเราด้วยกันครับว่าเราจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงครับอยู่ที่ลมของเราอยู่ที่ลมในตัวครับลมในตัวจะไม่ตีกลับไปทางใดทางหนึ่งครับ ถ้าเมื่อลมเราในตัว ลมในตัวนะครับตีไปทางใดทางหนึ่งนะครับมันทำให้เราอาการหน้ามืดเป็นความดันเป็นไมเกรนอะไรพวกนี้ครับพี่รองศึกษามาพอสมควรครับ พี่รองศึกษามาพอสมควรครับเพราะว่าก่อนที่พี่รองจะออกมาขายชาสมุนไพรนะครับพี่รองได้ศึกษามาแล้วครับ ชาสมุนไพรที่พี่รองขายนะเป็นชาตำรับครับ ชาตำรับหมายความว่ายังไงครับ ชาตำรับหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีสมุนไพรตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะครับเรียกว่าสมุนไพรตำรับครับ สมุนไพรตำรับก็ประกอบไปด้วย สมุนไพรหลัก สมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าครับ แล้วก็ สมุนไพรต้านพิษครับ แป๊บหนึ่ง สมุนไพรต้านพิษครับ4ตัวนี้ครับควรมีในสมุนไพรตำรับครับเพราะว่าช่วย เขาจะช่วยไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปครับตัวไหนไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งครับ ร้อนเกินไปเย็นเกินไปหรือว่า เยอะเกินไปแรงเกินไปอะไรทำนองนี้ครับชาที่พี่รองขายอยู่เป็นชาสมุนไพรครับ ซึ่ง ปรับน้ำเลือดน้ำเหลือง ปรับธาตุลมธาตุไฟ ให้สมดุลกันครับ ซึ่งพี่รองเองมีผลลัพธ์มาโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่รองจะยกตัวอย่างของพี่รองยกตัวอย่างที่เคสของพี่รองเองบ่อยนะครับเดี๋ยวพี่รองจะยก เอายกตัวอย่างของพี่รองอีกเที่ยวหนึ่งครับเมื่อก่อนนี้ครับพี่รอง เป็นคนมีไขมันเยอะไขมันหน้าท้องเยอะครับ เมื่อไขมันหน้าท้องเยอะครับพี่รองเลยซื้อชาสองกล่องนี้ครับ มากินหรือว่ามาดื่มครับเพราะว่ามัน ชาชงเรียกว่าดื่มครับชาแคปเรียกว่ากินครับเขาเป็นเม็ดครับ ชาไม่ใช่ยานะครับสมุนไพรที่พี่รองขายเนี่ยเป็นชาสมุนไพรไม่ใช่ยาแต่ว่านะครับแต่ว่าออกฤทธิ์ทางยาได้ครับคือสมุนไพรทุกอย่างมันก็ออกฤทธิ์ทางยา อยู่แล้วครับแต่ว่าพี่รองไม่สามารถพูดว่ารักษาได้พี่รองจึงพูดว่าดูแลครับทำไมไม่พูดว่ารักษาครับเพราะว่า เจ้าของแบรนด์นะครับครูพิพร ชื่อจริงว่าชนิดตาแดงวิจัยนะครับครูพิพรได้จดทะเบียนเป็นอาหารเสริมไม่ได้จดทะเบียนเป็นยาครับพี่รองจึงไม่สามารถพูดว่ารักษาได้ครับ ซึ่งพี่รองกินนะครับ ตอนนั้นน้ำหนักของพี่รอง 66 ครับเรียกว่าน้ำหนักเกินครับพี่รองสูงแค่160ครับน้ำหนักที่จริงแล้วควรอยู่ใน62ถึง 60ถึง62ครับตามความสูงน้ำหนักรวมกันแล้วไม่เกินนั้นครับแต่พี่รองหนักถึง66กิโลครับ พี่รองจึงหัน มากินชาสมุนไพร2กล่องนี้ครับเพื่อกำจัดไขมันครับพี่รองกินไม่ได้สักพักนะครับไขมันหน้าท้องค่อยๆละลายหายไปครับทำให้มีน้ำหนักลดลงมา2กิโลแต่น้ำหนักยังเกินอยู่ครับ ซึ่งหลายคนที่พี่รองขายให้หลายคนมองว่าเป็นยาลดความอ้วนครับพี่รองไม่อยากให้ มองถึงตรงนั้นครับ แต่มันลดน้ำหนักได้จริงครับแต่พี่รองไม่อยากให้เพื่อนๆมองไปว่าเป็นยาลดความอ้วนนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรามองว่าเป็นยาลดความอ้วนนะครับเราจะโฟกัสไปที่การลดน้ำหนักครับเมื่อน้ำหนักไม่ลดครับหลายคนบอกว่าไม่ได้ผลครับ อย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้ผลครับ ถ้ากินยังไม่ครบถึง4 เดือนครับคือผลลัพธ์จะเกิดเมื่อคุณกิน1 ถึง 4 เดือนครับ เพราะเป็นสมุนไพรจะออกฤทธิ์ช้าแต่ว่า ออกฤทธิ์แล้วมันไม่กลับมาโยโย่แล้วครับไม่กลับมาโยโย่ครับมันหมายความว่ายังไงครับ บางคนนะครับกินแล้วน้ำหนักไม่ลดครับแต่ว่าไขมันส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือว่าต้นขาต้นแขนครับ ไขมันจะถูกกำจัดไปจากชาสองกล่องนี้ครับเพราะว่าเป็นชาริดร้อนครับริดร้อนเราก็รู้อยู่แล้วครับช่วยกำจัดละลายไขมันส่วนเกินให้ออกไปครับ เพื่อนๆจะได้รูปร่างที่ต้นแขนต้นขาที่เรียว มีส่วนโค้งส่วนเว้าครับเรียกว่าอย่างนั้นเลยครับพี่รองไม่ได้พูดความเกินจริงนะครับเพราะว่า เพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูใน ในแบรนด์ได้เลยครับในแบรนด์กดหาคำว่าชาสมุนไพรนพข้าวนะครับเพราะว่ามี เพื่อนพี่รองที่ว่าขายแบรนด์เดียวกับพี่รองหลายคนครับเป็น หมื่นๆคนนะครับเราเป็นแบรนด์ใหญ่ครับ เป็นสินค้าส่งออกไปแล้ว70 ประเทศครับส่งทั่วโลกเลยครับพี่รองเองก็เปิดรับตัวแทนอยู่ครับ พี่รองแนะนำ ให้กินอย่างน้อย4 เดือนนะครับเพราะว่าถ้าเรากินกล่องหรือ2 กล่องครับเราจะรู้ได้แค่รสชาติเท่านั้นครับ ถ้าเรากิน1 ถึง 4 เดือนนะครับ มันจะเห็นผลลัพธ์ครับ กล่องหนึ่งราคา300 บาทครับแต่พี่รองแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับพี่รองแนะนำให้ กินยาวๆเลยก็4 เดือน4 เดือน เซต4 เดือนนะครับมี20 กล่องกล่องละ300 บาทก็ตก 6,200 บาทครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเซต4 เดือนครับจะมีส่วนลดทันทีครับ 1,200 บาทครับก็เหลือประมาณ 4,800 บวก เหลือประมาณ 4,800 บวกค่าส่งอีกนิดหน่อยครับซึ่งมันคุ้มค่ากว่าครับเพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพกันไปยาวๆนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เราสามารถ นำไปสร้างรายได้ให้กับเราเองได้ครับเพราะโลกทุกวันนี้ครับเราจะมีรายได้ทางเดียวมันไม่พอกินครับอย่างทำงานประจำอย่างเดียวครับรายได้ก็มีทางเดียวครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถ ที่จะมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางครับก็คือจากการขายออนไลน์ครับ โลกทุกวันนี้ครับผู้ชายก็ขายออนไลน์ได้นะครับเพื่อนๆครับถ้าผู้หญิงนะครับพี่บอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะยิ่งได้เปรียบครับเพราะว่าผู้หญิง นะครับ สามารถ พี่รองเห็นผู้หญิงเก่งมากมายนะครับผู้ชายน้อยคนครับที่จะเก่งเนี่ยพี่รองมองเห็นว่าโลกทุกวันนี้ ผู้หญิงเป็นผู้นำนะครับสำหรับพี่รองตอนนี้นะพี่รองเห็นผู้หญิงออกมาขายออนไลน์สามีก็ทำงานโรงงาน เพื่อนของพี่รองหลายคนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับมีรายได้ แซงหน้าสามีไปครับเพราะว่าสามีนะครับทำงาน โรงงานอย่างเดียวหรือว่าทำงานบริษัทอย่างเดียวครับทำงานประจำอย่างเดียวครับแต่ว่าผู้หญิงนะครับสามารถขายออนไลน์ออกมาโพสต์ออกมา present ได้ดีกว่าผู้ชายหลายคนครับเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่ชอบการขายครับ แต่พี่รองมองว่าครับการขายนะมันเป็นงานที่สร้างฐานะให้กับพี่รองได้ครับและสร้างฐานะให้กับเพื่อนๆได้ครับ ทุกวันนี้นะครับถ้าใครไม่ขายนะครับพี่รองบอกว่า เราทุกคนเกิดมาต้องขายนะครับ เพราะว่ามัน คืองานที่สร้างชีวิตนะครับงานขายพี่รองมองว่าเป็นงานสร้างชีวิตครับ งานที่รวยได้ครับงานประจำคืองานเลี้ยงชีพครับเรียกว่าเราทำวันนี้เราก็กินไปอีก กินวันต่อวันนะครับงานประจำแต่เราก็ต้องทำควบคู่กันไปครับเพราะว่าเราจะมีรายได้ทางเดียวไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานที่คู่งานที่สร้างชีวิตครับ พี่รองอยู่ในโรงงานครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆก็ฟังเสียงเอาไปพี่รองไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยครับไมค์กาดไปครับ อาจจะมีเสียงพัดลมเสียงลมต่างๆครับเพราะว่าที่โรงงานใช้ลมแล้วก็ใช้พัดลมครับในการทำงานครับอาจจะเสียงรบกวน ดังประมาณครับ ก่อนอื่นพี่รองขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับพี่รอง เป็นพนักงานประจำบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ย่านนวนครครับบ้านอยู่พัทลุงครับแต่ว่ามาทำงานอยู่ย่านนวนครครับเป็นพนักงานประจำครับ นอกจากทำงานประจำแล้วอย่างพี่รองบอกก็คือพี่รองขายออนไลน์อีกด้วยครับ พี่รองขายออนไลน์อยู่ ขายสินค้าโอท็อปก็ขายนะครับเรียกว่าส่งเสริม กลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านครับ แล้วก็ ราย ที่ขายหลักๆก็คือขายแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ครับ ซึ่งสามารถ แบรนด์นพเก้าครับสามารถเรียกว่าชาสมุนไพรนะครับสามารถดูแลคุณเรื่อง ความดันเรื่องเบาหวานเรื่อง สารพัดโรคครับแต่ว่าพี่รองไม่สามารถพูดว่ารักษาได้ครับเพราะว่า เขาไม่ ได้จดทะเบียนเป็นยาครับแต่ว่ามันเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์จริงๆพี่รองบอกว่าถ้าใคร ได้กินได้ใช้หรือว่า ได้บริโภคครับ จะทำให้ร่างกายของคุณ ชาสองกล่องเนี้ครับเขาจะเน้นให้คุณมีเลือดดีน้ำเหลืองดีครับ เดี๋ยวพี่รองจะเล่าประวัติของเจ้าของแบรนด์ให้ฟังนะครับ เจ้าของแบรนด์ครับชื่อคุณชนิตาแดงวิชัยครับหรือว่าครูพิพรของเรานี่เองครับ ครูพิพรทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายครับเป็นร้อยล้านแล้วก็ทำมา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจลูกชิ้นส่งออกไปลาวครับครูพิพรทำมาแล้วแล้วก็ทำ แยกชิ้นส่วนไก่ครับส่งออกแล้วก็ ทำร้านอาหารครับที่โคราชครับบ้านครูพิพรอยู่โคราชครับ เรียกว่าทำงานมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าครูพิพรครับประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับ เพราะว่าครูพิพรทำงานหนักครับคือนอนวันละ2 ชั่วโมงครับเพราะว่าธุรกิจเยอะแยะมากมายครับทำให้ร่างกายของครูพิพรครับจากการพักผ่อนน้อยครับทำให้ เส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดครับแล้วก็ น้ำท่วมปอดครับ ลิ้นหัวใจรั่ว4 ลิ้นครับ ตอนนั้นครับครูพิพร ได้รับการผ่าตัด ลิ้นหัวใจมาแล้วครับ แล้วครูพิพร มองว่า ครูจะตามมาหนักไม่ได้อีกต่อไปครับเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงครับ แล้วสามีก็ไม่แข็งแรงครับสามีครูพิพรหรือว่าบอสพี่อูครับเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมครับที่ และเดินไม่ได้ครับแต่ว่าไม่สามารถผ่าตัดได้ครับครูพิพรจึงเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่สักครู่หนึ่งไลฟ์สดอยู่ อย่าเข้ามาไลฟ์สดอยู่
เฮียมาหนุนไลฟ์สดไปนะ
เยียไหน
มาเป็นหมูใครอ่ะ
เฮียมาก็มาไปเฮียมาเข้ากล่องกับผมไหม
เอาจมูกใครอ่ะ
เฮียมาเข้ากล่องได้นะ นานๆเฮียมาทักที เดี๋ยวพี่รองจะเล่าต่อน้อยเดียวครับ
นายจะลองละสิ
อะไรอะ นอกจากพักผ่อนน้อยแล้วครับทำให้ร่างกายของครูพิพรไม่แข็งแรงครับครูพิพรจึงหันมาดูแลด้วยตัวเองด้วยสมุนไพรครับผลิตสมุนไพรขึ้นมาเพื่อดูแลสุขภาพครับครูพิพรครับผลิต ทดลองเป็นยาหม้อก่อนครับต้มเองดื่มเองอยู่ประมาณปีกว่าๆครับแล้วทำให้ แล้วครูพิพรครับมีซีสหรือว่า มีเนื้อหอกนะครับ ในอกนะครับข้างละ3ก้อนบริเวณหน้าอกครับแล้วก็ตรงมดลูกก้อนหนึ่งตรงขาหนีบอีก2ก้อนรวมแล้ว9ก้อนครับ พอครูพิพร ดื่มชาสมุนไพรครับซีสเหล่านั้นครับค่อยๆจางหายละลายไปครับแล้วว่าเลือด ดีน้ำเหลืองดีซีสเหล่านั้นก็ละลายไปครับ ครูพิพรไม่ได้ผ่าตัดเอาซีสออกนะครับคือผ่าตัดหัวใจอย่างเดียวครับทำให้ซีส ที่ว่าหรือว่าเนื้อหอกนะครับค่อยๆยุบไปยุบไปยุบไปครับเพราะว่าทำให้สมดุลของร่างกายนะครับกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเลือดดีลมดีครับร่างกายก็สมดุลอีกครั้งหนึ่งครับ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว พี่รองต้องตามมาอีกสักหน่อยครับเพราะว่า หมดช่วงเวลาเบรกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่รองพบกันใหม่ในเฟซส่วนตัวครับประมาณตอนบ่ายครับพบกันใหม่เพื่อนๆไปติดตามเฟซของพี่รองได้นะครับเฟซของพี่รองมี ชื่อเฟซว่า Jarong คงแจ่มครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่รองมี2เฟซครับอีกเฟซหนึ่ง ที่ชื่อภาษาไทยนะครับพี่รองคงแจ่มเฟซนั้นพี่รองไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากติดตามพี่รองให้เพื่อนๆไปกดติดตามหรือว่าแอดมาเป็นเพื่อนได้ทางเฟซ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Jarong คงแจ่มครับขอบคุณ ทุกการดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามพี่รองนะครับขอบคุณมากครับ